คั่ว กล้วย ร้อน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  ไอ้นกเขาบ่เอาอ่ะ เออ เด็กเกอร์ อืม ใส่ตะไคร้ แล้วก็ตักปลาใส่ นึ่งปลาก็มีเลย หนึ่งร้อยก็เอาได้มาหาเบ็ดก็จะมี
เอาไปถอดนะ
แต่ถ้าจะขึ้นกับเบ็ดเล็กก็จะ
เอาไปถอดนะ
อืม นี่สีใส่กับพ่อโอ เอา ที่ของโอข้าวโพด
ควรให้ควรไปเลย ปิดไว้ให้ควรแบบเลี้ยงบ่สุก
อีกจักหน่อยหนึ่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเนาะค่ะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน มื้อนี้นะคะลำไยจะพามาเฮ็ดนึ่งปลาข่อใหญ่ค่ะทุกคน อันดับแรกนะคะเราก็เอานี่แหละค่ะทุกคนผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักนะคะ มารองก้นหม้อค่ะ แล้วก็ตามด้วยตะไคร้นะคะทุกคน นะคะ เพื่อที่จะให้เพิ่นหอมนะคะ ดับกลิ่นคาวของปลาค่ะ อันนี้ก็เป็นปลานะคะปลาข่อใหญ่ค่ะทุกคน ตัวบักใหญ่หนึ่งค่ะ อันนี้ที่เราหมักนะคะหมักสมุนไพรไว้นะคะ สมุนไพรก็จะมีอ่าพวกข่าตะไคร้นะคะ ทุกคนอืมใส่ตะไคร้หลายๆนะคะเพิ่นจั่งสิหอมเออแล้วเราก็เอาเกลือใส่นะคะ ทุกคนใส่เกลือ ใส่เครื่องเทศของเราล่ะค่ะทุกคน อ่า หมักปลาเนาะค่ะ ก็ตามเป็นวิถีอีสานบ้านเราล่ะค่ะทุกคนที่เพิ่นหมักธรรมดานะคะ เออ แต่ว่าสิเน้นพวกข่าตะไคร้นะคะ เอาตำข่าตำตะไคร้ ตำ อ่า อิหยังก็ลำไยลืมชื่อ หอมแดงกระเทียมจั่งซี้แหมค่ะทุกคน เออ แล้วก็หมัก แล้วก็โรยเกลือจักหน่อยหนึ่ง ใส่เกลือใส่ผงชูรสนะคะ ค่ะ ใส่แต่เกลืออย่างเดียวเด้อค่ะกับผงชูรสนะคะ เพิ่นสินัวเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิหอม อ่า ตะไคร้นะคะทุกคน ตะไคร้นี่สิขาดบ่ได้เลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เราก็ใส่เรียบร้อยนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็เอาผักใส่ก็คือมื้อนี้มีผักก็คือมีฟักทองนะคะทุกคน ฟักทองกับผักบุ้งค่ะ เราก็เอาฟักทองนะคะ ที่เราล้าง อ่า ฝานเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ เอามาใส่นะคะ กินกับ เอ่อ ฟักทองหวานๆเนาะค่ะเนาะ อืม นึ่งฟักทองมีประโยชน์ค่ะทุกคน แล้วก็เป็นผักบุ้งนาค่ะทุกคน เอ่อ ผักบุ้งนาที่เราไปเก็บมาล่ะค่ะทุกคน นึ่งเอาใส่หลายๆเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ เต็มหม้อพอดีพอดีค่ะทุกคน นะคะ นี่ค่ะ ล้นหม้อพอดีเลยค่ะนะคะ ผักบุ้งเรานะคะ ผักบุ้งนาที่ไปเก็บมาล่ะค่ะทุกคน เป็นผักปลอดสารพิษนะคะทุกคน อืม อันนี้เรานึ่ง นึ่งใส่เตาถ่านเนาะค่ะ เพิ่นจั่งสิหอมนะคะ ใส่เตาถ่านนะคะ เออ ปิดฝาแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักสามสิบนาทีนะคะ สามสิบหรือสี่สิบห้านาทีนะคะ เพื่อให้ผักเพิ่นเปื่อยนะคะ พอเรามาเปิดเบิ่งนะคะ อู้ย ทุกคนหอมมากเลยค่ะ นะคะ ผักก็เปื่อย บักอึก็สุกแล้วนะคะ ปลาก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นะคะ แม่เพิ่นบอกว่าเอาไว้อีกจักหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นึ่งเตาถ่านนี่เพิ่นสิหอมแซ่บนะคะ เออ จั่งใดก็บ่ไหม้หม้อ เพราะว่าเรา เราบ่ได้เติมถ่านน่ะแหมค่ะทุกคน เออ อันนี้มาเปิดรอบสองนะคะ อืม โอ้ ทุกคนหอมมากเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เทใส่พาข้าวเลยค่ะทุกคน พระถาดนะคะทุกคน <laughs> เออ เทใส่พระถาดเลยค่ะทุกคน อุ๊ย หอมน่ากินมากเลยค่ะ ปลาเพิ่นสินัวมากเลยค่ะ เออ แม่เพิ่นหมักแซ่บแซ่บค่ะทุกคน ปลาแบบสินัวเลยเนาะค่ะเนาะ เออ เออ เอาข้าวเหนียวนะคะทุกคน เออ แกะเนื้อปลาแล้วก็กินจ้ำแจ่วนั่นแหมค่ะทุกคน แจ่วบักพริกจี่นั่นแหมค่ะ บักพริกขั่ว เดี๋ยวลำไยสิเฮ็ดแจ่วบักพริก เดี๋ยวสิมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ อีกคลิปหนึ่งที่ลำไยสิเฮ็ดเป็นคลิปตำแจ่วนะคะ เพราะว่าถ้า ถ้าเอามารวมกันเดี๋ยวมันสิยาวเกินไปนั่นแหมค่ะทุกคน อืม อุ๊ย นึ่งแล้วใหม่ๆค่ะทุกคน หอมน่ากินมากเลยค่ะ มึงนี่ค่ะทุกคน น่ากินเนาะค่ะ เออ เพิ่นสิหอมแบบ ปลาเพิ่นที่เพิ่นเอียบเพิ่นหมักน่ะก็หอมแซ่บอยู่แล้วนะคะ เออ มา เอ่อ ใส่กับข่าตะไคร้นำนะคะ แล้วก็หอมใบแมงลักนะคะทุกคน อืม แล้วก็บักอึก็หวานๆค่ะทุกคน อืม กินกับผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งนึ่งเรานี่ก็ โอ๊ย หวานคือกันค่ะทุกคน เราเก็บมานะคะ เออ นี่ค่ะ กินกับแจ่วกับลวกผักนะคะทุกคน เป็นอาหารเมนูเพื่อสุขภาพค่ะทุกคน อืม นี่นะคะ เมนูอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายนะคะทุกคน กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ แล้วก็จ้ำเป๊ะๆนะคะ จ้ำแจ่วนะ คันมีแจ่วนี่ โอ้ย แซ่บค่ะทุกคน เออ แจ่วบักพริกนะคะทุกคน แจ่ว อ่า บักเขือเลนค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นแม่เพิ่นก็เลยนึ่งกล้วยนะคะ พอดีกล้วยสุก เอ่อ เหิมๆ พอเหิมนะคะ เพิ่นก็เลยว่าสินึ่งกล้วยค่ะทุกคน นะคะ กล้วยนึ่งนี่ก็แซ่บค่ะทุกคน เออ ก็นี่ล่ะ หลังจากเรานึ่งปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มานึ่งกล้วยค่ะ นึ่งกล้วยก็ประมาณสามสิบนาทีคือกันค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ มาเบิ่งแล้วกล้วยสุกแล้วนะคะทุกคน อืม เนี่ย นึ่งรอบสองนะคะทุกคน
เออก็สิไปตัดคลิป
กล้วยเรา เออ ปิดฝาไว้นะคะทุกคน นี่ค่ะ นึ่งเรียบร้อยแล้ว เอาก็มากินหวานหวานค่ะทุกคน นะคะเนาะ โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย